สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดเจ้าตัวถังดักไอน้ำมันเครื่องดูนะครับ ว่ามันจะมีไอตัวคราบน้ำมันเครื่องเนี่ย ที่ปนมากับไอน้ำมันเครื่องเนี่ย มันจะอยู่ในถังดักไอได้จริงหรือเปล่า แล้วมันจะมีตัวน้ำมันเครื่องเกาะอยู่ไอตามกองตามนี้เลยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดู ตอนที่ผมติดตั้งตัวเนี้ยก็คือตอนเดือนพฤศจิ ปี 2021 นะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยก็เป็นเดือนพฤศจิ ปี 2022 นะครับ ระยะเวลา 1 ปี เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูเลย มาดูพร้อมๆกันว่ามันจะมีตัวไอ้น้ำมันเครื่องอยู่หรือเปล่า นี่นะ เดี๋ยวผม ว่าถังดักไอเนี่ยมันจะดักได้จริงไหม มาดูกัน นี่ครับ เปิดตัวถังมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่ลูบดู อันนี้มันก็จะมีพวก คราบ น้ำมันคราบอะไรเกาะอยู่ เกาะอยู่จริงแหละ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี่เห็นไหมครับ มีน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ มีคราบอยู่ ก็คราบพวกนี้ก็เป็น ไอตัว ที่มันมากับไอ ของน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็จะมาถูกกองอยู่ในถังตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปดูปลายทางสายตัวนี้นะ ไอตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะลูบดูว่าข้างในท่อมันเนี่ยปลายทางเนี่ยมันมีคราบน้ำมันเครื่องอยู่เปล่า เดี๋ยวผมลูบดูข้างใน มีไหม ตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่มีคราบของตัวน้ำมันเครื่องเกาะอยู่ตรงปลายทางนะครับ แต่สิ่งที่มันออกมาอย่างเดียวก็คือจะเป็นตัว ของไอน้ำมันเครื่อง ส่วนไอตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะถูกดักไว้ที่กอง ตรงนี้ เดี๋ยวจะดูนะครับว่า มันจะมีไอ หยดน้ำมันเครื่องอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวน้ำมันเครื่องที่มัน มารวมกันตรงจุดเดนนี่ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเช็ดข้างในกล่องเลยแล้วกัน นี่ครับดำปี เป็นตัวน้ำมันเครื่องที่มันมาเกาะสะสมอยู่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะ สามารถ บอกได้เลยว่า มันสามารถดัก ตัว ไอน้ำมันเครื่องได้จริง ก็จะสรุปให้ฟังกันง่ายๆเลยนะครับว่าตัวถังดักไอเนี่ยมันสามารถที่จะ ดักไอน้ำมันเครื่องได้จริงนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะติดตั้งก็ลองไปหา ถังดักไอที่มันสวยๆกว่านี้ก็ได้หรือว่าจะเอาให้เป็นแบบนี้ก็ได้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของตัว ของผมเนี่ยซื้อมาติดกับ Mazda bt50pro แล้วก็ Ford Ranger แต่ถ้าเกิดว่าใครจะต่อสายแล้วก็ปล่อยทิ้งเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยต่อสายจากตัวระบายเครื่องตรงนี้มาแล้วเนี่ยแล้วก็ปล่อยทิ้งลงข้างล่างเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือจะเป็นตัวหยดน้ำมันเครื่องที่มันจะหยดอยู่ตรงที่จอดรถของบ้านเรานะครับ มันก็จะทำให้ลื่นทั้งสกปรกแล้วก็จะทำให้ถ้าเกิดมันมีหยดน้ำมันเครื่องจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราสับสนว่าเอ้ยไอหยดน้ำมันเครื่องเนี่ยมันหยดมาจากส่วนไหนของเครื่องยนต์วะ เราอาจจะไปคิดว่าเฮ้ย ไอ้น้ำมันตรงไหนมันรั่วไงมันทำให้เราเข้าใจผิดแล้วก็ต้องมาหาสาเหตุอะไรอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเอามา ต่อเข้ากับถังดักไอแล้วก็เข้ามาต่อเข้ากับเจ้าท่อร่วมไอดีตรงเนี้ยเข้าปากเทอร์โบตรงเนี้ยก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ต่อเนี่ยก็หาปลั๊กมาอุดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น อากาศดีทั้งหมดที่เข้าไป เทอร์โบแล้วก็เข้าอินเตอร์แล้วก็เข้าไปท่อร่วมไอดีอันนั้นไปเลย อันนี้แต่ถ้าจะต่อแบบนี้ แล้วก็ปล่อยทิ้งข้างล่าง ก็ได้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแต่ไอน้ำมันเครื่องปล่อยลงใต้รถของเราแค่นั้นเองเต็มที่เลยก็จะเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยพึงประสงค์มากเท่าไหร่ก็มาดูกันเห็นแล้วนะครับว่ามันทำได้จริงก็ไปประเมินเอาแล้วกันว่าสมควรติดหรือไม่สมควรติดนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ